ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับพ่อน้องตาลอีกมื้อนึงครับมื้อนี้มีโอกาสได้มา เยี่ยมของงัวของพี่บัญชาครับของนายช่างบัญชานะครับอยู่ที่บ้านหินลาดนะครับ ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเปิดราคากับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ ไปตามมาครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมการเปิดราคานะครับกับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับของพี่บัญชา นะครับวัวตัวนี้มีอายุแปดเดือนนะครับแปดเดือนเนาะพี่เนาะ
ครับพฤษภา
นะครับแปดเดือนนะครับ อ่าสำหรับแม่เขาก็คือเป็นงัวไทยลูกผสมแล้วเนาะเป็นแม่ไทยลูกผสมกับพูดถึงกับแม่กับเป็นไทยกลางๆนะครับเบิ่งครับ เรื่องเม็ดสี เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ อายุแปดเดือนเพศเมียนะครับ ทำเขาเรียบร้อยนะครับมึง ตำนี้อ่าจะจุดด่างอยู่ที่อ่าใต้ขาหน้านะครับเนาะหน้าอกนะครับอ่า นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของ ซี วาย เขาอะ <laughs> แน่นว่าพี่ชาเป็นเอกลักษณ์ของ ซี วาย นะครับบางคนสิบอกว่าเอ้ย ซี วาย คือข้อด่างนะครับ ซี วาย จะด่างนะครับเนาะข้อด่างเนาะแม่นบอพี่
ครับ
นะครับ เป็นไงครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับเก็บไปพิจารณาเบิ่งนะครับกับงัวลูก ซี วาย ตัวนี้ครับเปิดราคาให้พี่ให้น้องครับในราคา อ่าแปดสิบนะครับ
ครับลองไว้แปดสิบคุยคุยกันได้ครับผม
แปดหมื่นอ่า ราคานี่คือราคา อ่าให้พี่น้องมาเว้ามาคุยกันเบิ่งนะครับ กับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ นะครับ ราคาบ่แม่นว่าสิห้องไว้อยู่แค่นี้เนาะอ่า
ครับผมครับครับคุยกันได้คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ครับคุยกันได้มาเบิ่งครับ
คุยผ่านพ่อลูกตาลเลยครับไม่ต้องผ่านผมก็ได้
ช่วง อ่า <laughs> เดี๋ยวจังไดสิให้เบอร์โทรทิ้งไว้คันบ่สั่นก็ติดต่อมาที่พ่อน้องตาลนะครับสำหรับตัวงัวนี่อยู่ที่บ้านหินลาดนะครับอ่านะครับ บ้านหินลาดตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นงัวของพี่บัญชาครับเบิ่งครับอายุแปดเดือน
แปดเดือนครับ
นะครับ เบิ่งพื้นท้องสวยครับ เป็นงัวลูกผสมอายุแปดเดือนมาเบิ่งช่วงท้ายนะครับ เปิดราคาไว้ให้พี่น้องเฮาได้มาอันนี้ครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับสายพัฒนานะครับเนาะ อ่าเป็นงัวสายพัฒนานะครับกับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก อ่า เพศเมียนะครับ สวยอ่านะครับ เรื่องเนื้อหนังก็โอเคครับใส่ได้เลยมาดีครับมาดี นะครับ สำหรับท่านใดที่มีน้ำเลี้ยงดีๆเนาะพี่ชาอ่านะครับรับรองสวยครับงัวตัวนี้เหมาะกับการนำไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกนะครับ ราคาที่เปิดให้พี่ให้น้องเฮาได้อ่าต่อรองก็อยู่ที่ราคา แปดหมื่น บาทนะครับ แปดหมื่น บาทก็สามารถที่จะมาพูดมาคุยโทรมาสอบถามหรือมามาดูตัวงัวได้ครับเน้นดูตัวงัวนะครับเน้นเน้นดูตัวงัวนะครับเดี๋ยวสิว่าเออเป็นจังสันจังสี่นะครับ เป็นจังไดครับพ่อเบิงบอพ่อเบิงพ่อแย่งบอครับ นี่แหละครับ กับเจ้าของงัวครับนี่ พี่ชาครับนายช่างบัญชานะครับ เป็นไงครับพี่น้อง เปิดราคาไว้นะครับเนาะ กินยาดีนะครับ พอบ่บ่ค่อยได้ฝึกเนาะพี่ถ้าได้ฝึกเอ่อบ่บ่บ่ค่อยได้ฝึกถ้าได้ฝึกถ้าได้
ไม่ค่อยเออไม่ไม่ค่อยได้ฝึก ไม่มีเวลาฝึกเลยช่วงนี้
อ่าจับจูงแน่มันก็สิอันนี้นี่โดนได้มีโอกาสได้จับจูงทีนึงนะครับออกมาเดินทีนึงนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับผม
เรื่องการบำรุงการดูแลรักษาครับโอเครับประกันนะครับ เป็นไงครับ เบิ่งโคนหาง นะครับ เรื่องเม็ดสีรับประกันนะครับวัวตัวนี้รับประกันตำหนิครับรับประกันตำหนิเนาะพี่อ่า
ครับผมรับกันตำนี้ครับ
รับรองบ่ทกบ่ดีดบ่อ่า
มาดูตัวจริงครับไม่มีทุกข์ไม่มีอะไรครับ
บ่มีบ่มีทกบ่มีดีดครับ
ครับไม่มีครับ
ตำหนิอย่างอื่นบ่มีครับ นี่ครับ มีกะขาวอยู่ใต้หน้าอกนะครับกะขาวนะครับ
เม็ดสีเม็ดอะไร
เป็นเรื่องเม็ดสี
ไว้ใจได้
สวยครับสวย
ผมว่าไปถ่ายข้างบ้านก็ได้นะนกนก
อืม อ่านะครับ
หลายตัวอยู่
ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ นี่สำหรับสายพัฒนาครับพี่น้องท่านใดสนใจเดี๋ยวพ่อน้องตาลจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้นะครับหรือจะติดต่อมาทางพ่อน้องตาลก็ได้หรือจะติดต่อโดยตรงส่วนมากจะเป็นการติดต่อโดยตรงกับพี่ชาก็ได้นะครับ อยู่ใกล้นะครับถ้าบ่ไกลครับ ก็สามารถสิมาเบิ่งตัวงัวได้ครับตลอดเวลานะครับไม่ มาขอแค่ว่าให้โทรมาบอกว่าเออจะเข้าไปดูตัวงัวนะครับยินดีครับ พามาชมตัวนะครับอยู่ที่ของงัวของพี่ชานะครับราคาเปิดไว้ให้พูดคุยกัน แปดหมื่น บาทครับ แปดหมื่น บาทนะครับนี่สำหรับ คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปเปิดราคานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องเข้าไว้นะครับกับคลิปเปิดราคางัวลูก cy ศูนย์เก้าหก ครับ อายุ แปดเดือนนะครับสีเขาเก้าเดือนเนาะแปดเดือนย่างเก้าเดือนนะครับกับราคาที่เปิดไว้ แปดหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวจะไหนสิให้เบอร์โทรไว้หน้าคลิปนะครับติดต่อมานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงสิ พามาเปิดราคากับลูก cy ศูนย์เก้าหก ไว้เพียงแค่นี้ครับจะไหนคอยกลับมาพบพ้อกันใหม่กับพ่อน้องตาลทางช่องลูกตาลฟาร์มนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามกด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับงัวนะครับฝากพี่ฝากน้องเข้าไว้ครับ อ่ายังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าครับอ่าลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ